ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองคุยแฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic และในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าความเทพของหัวหน้าเท้งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยเท้าความนิดนึงนะฮะว่าไอหัวข้อนี้เนี่ยมันมาได้อย่างไรนะฮะก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากผมเนี่ยไป เจอคลิปคลิปหนึ่งนะฮะรายการ Daily Topic นี่แหละเขาก็สัมภาษณ์คุณแบงค์เนาะซึ่งทั้งคลิปเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องแบบสิ่งที่คุณแบงค์เขากำลังผลักดันเรื่องไอ้รถเมล์ ภาษีรถติดอะไรของเขาไปใช่ไหมแต่ว่าเรื่องที่ผมสนใจก็คือว่าคือช่วงท้ายๆเขาก็จะถามคำถามที่ อ่าไม่ว่าใครไปสัมภาษณ์อ่ะก็จะโดนถามคำถามนี้เว้ยก็คือแบบเออคุณเท้งอ่ะยังไงไหวไหมดูแบบเหมือนมีคนคอรหามาว่าเออมันไม่ฮอตมันไม่เซ็กซี่มันดีไม่เท่าคนก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณแบงค์เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเขาเล่าว่าสมัยที่พรรคก้าวไกลยังไม่โดนยุบอ่ะมันก็ต้องมีการคุยกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าเออถ้าโดนยุบจริงเนี่ยใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปนะครับคุณแบงค์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าณช่วงนั้นเนี่ยเขาไลน์ไปหาคุณเท้งนะครับว่าเนี่ยพี่เท้งอ่ะเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปที่สุดเลยนะนี่เป็นไงเรียกว่ายืนยันหนักแน่นว่าท่านหัวหน้าเท้งเนี่ยคือเขาได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างจริงๆนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเอ้ยทำไมหัวหน้าของพรรคส้มเนี่ยต้องเป็นคนนี้อ่ะไปดูกันเลยเรื่องราวความเทพของหัวหน้าเท้งเนี่ยต้องย้อนกลับไปสมัยปีหกสองเลยครับตอนนั้นก็จะมีเลือกตั้งของพรรคอนาคตใหม่ใช่ไหมที่คุณเท้งเนี่ยมาลงสมัครเป็นสสเขตเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากเป็นสสนะเขาบอกว่าอยากจะลงสมัครเพราะว่าอยากจะมาเก็บคะแนนให้พรรคเฉยๆเพราะว่าสมัยนั้นน่ะกติกาเลือกตั้งเป็นมันเป็นบัตรใบเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณเท้งแพ้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนเลือกเยอะขึ้นน่ะก็จะได้สสปาร์ตี้ลิสต์เยอะขึ้นเพราะมันเป็นบัตรใบเดียวทีนี้คุณเท้งเขาก็เลยแบบว่าอาสาไงเออเฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปเก็บคะแนนให้เขตไหนก็ได้คุณส่งมาเลยนะครับเออซึ่งแน่แน่นอนครับคุณเท้งเนี่ยก็คือไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนไม่เคยเล่นการเมืองไม่เคยลงหาเสียงเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออตอนนั้นน่ะก็ไปถามคุณธนาธรที่เป็นหัวหน้าพรรคว่าเออหาเสียงเนี่ยมันหาเสียงยังไงผมหาเสียงไม่เป็นคุณสอนผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้ธนาธรก็ตอบกลับมาอย่างมั่นใจเลยครับว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูก็เพิ่งมาเหมือนมึงเนี่ยแหละ <laughs> เอาง่ายๆว่าสรุปว่าสมัยนั้นอ่ะสมัยที่เป็นอนาคตใหม่อ่ะไม่มีใครหาเสียงเป็นเลยเว้ยแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคอ่ะแม่งก็ไม่รู้เพราะหัวหน้าพรรคก็ไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนก็คือมั่วซั่วเลยตอนนั้นแต่ปัญหาคือไม่รู้ไปหาเสียงเอาอีท่าไหนครับชนะเฉยเลย ชนะเฉยนะครับหาเสียงขนาดหาเสียงไม่เป็นนะพี่ยังชนะเขตเข้ามาเป็นสสได้นะครับแล้วแล้วอย่าลืมว่าณตอนนั้นน่ะ พรรคอนาคตใหม่เนี่ยชนะเขตน้อยมากนะมันมีประมาณสี่ร้อยเขตใช่ไหมพรรคอนาคตใหม่ชนะมาแค่ยี่สิบกว่าเขตอะประมาณยี่สิบห้าเขตเท่านั้นเองแล้วคุณเท้งอะเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าเออแค่ยี่สิบห้าเขตจากสี่ร้อยแล้วแบบหาเสียงแบบไม่เป็นด้วยนะไม่รู้หาเสียงยังไงเออแต่ดันชนะนี่ถ้าเกิดว่าเขาหาเสียงเป็นเขาคงแลนสไลด์แหละทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ยฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแฟ้มแต่ตอนสมัยพรรคก้าวไกลอ่ะมันก็มีคนหน้าใหม่เข้ามาเป็นสสตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอแล้วคุณเท้งได้เป็นสสครั้งแรกเนี่ยมันแปลกตรงไหนนะครับก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยว่าสมัยพรรคก้าวไกลเนี่ย คืออย่างน้อยอ่ะมันมีคนมีประสบการณ์แล้วอย่างน้อยสี่สิบสี่คนเขาเคยเป็นสสมาแล้วเคยหาเสียงมาแล้วเคยทำงานมาแล้วเอาง่ายๆว่ามึงมีรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นแล้วอะแต่สมัยอนาคตใหม่อ่ะแม่งไม่มีใครทำหาอะไรเป็นเลยเว้ยทุกคนแม่งใหม่หมดเออแต่คุณเท้งอ่ะยังหลุดมาได้นะครับแล้วเรื่องนี้ไม่มี story เบื้องหลังอีกนะว่ากกตอ่ะแม่งดันกดคะแนนผิดอีกนะครับคุณเท้งก็ต้องแบบไปฝ่าฟันไปท้วงกกตเฮ้ยผมชนะคุณมาบวกคะแนนงี้ได้ไงอะไรเงี้ยคือเรียกว่าอุปสรรคทำอะไรเขาไม่ได้นะครับหาเสียงไม่เป็นเขาก็ชนะกกตแบบบวกเลขผิดเขาก็ไปเอามาจนได้นะครับเรียกว่าปัญหาทำอะไรคุณเท้งไม่ได้จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเขาฉายแววตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นสสแล้วแหละเรื่องราวถัดมาก็คือว่าหลังจากที่คุณเท้งเนี่ยได้เป็นสสแล้วอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าไปทำงานในท่าไหนนะครับ ได้รับเลือกให้เป็นประธานกรรมาธิการงบประมาณเฉยเลยนะครับเดี๋ยวต้องเล่านิดนึงว่ากรรมาธิการคืออะไรกรรมาธิการคือสภาย่อยนะครับประธานกรรมาธิการเนี่ยก็คือประธานสภาของสภาย่อยไม่งงเนาะทีนี้ความเทพครั้งที่สองก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งประธานกรรมาธิการเนี่ยมันไม่ได้จะมาเป็นกันง่ายๆเพราะว่าตำแหน่งมันน้อยนะครับสภาเนี่ยมันมีแค่ประมาณยี่สิบหกกรรมาธิการเท่านั้นแหละก็จะล้อล้อตามกับกระทรวงที่เรามีดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประธานกรรมาธิการเนี่ยก็จะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับต้องเล่าก่อนว่าสสปาร์ตี้ลิสต์ที่เป็นเบอร์ต้นเนี่ยจะมีศักดิ์สูงกว่าสสเขตเพราะอะไรเพราะว่าสสเขตเนี่ยคุณอาจจะแพ้ก็ได้นะครับคุณต้องไปแย่งชิงกับคนที่ลงเขตคนอื่นแต่ถ้าเป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นพรรคใหญ่เนี่ยคือยังไงคุณก็ได้เป็นอ่ะพูดงี้ดีกว่าแล้วไอ้ตำแหน่งแรกๆเนี่ยตำแหน่งหนึ่งถึงตำแหน่งสามเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งล็อกไว้ครับให้หัวหน้าพรรคให้เลขาพรรคให้รองหัวหน้าพรรคอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสสเขตเนี่ยเขาจะไม่ให้เป็นประธานกรรมาธิการหรอกอย่างที่บอกอ่ะคือมึงมึงเป็นคนยศน้อยอ่ะเออโดยปกตินะแต่ว่าคุณเท้งเนี่ย ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนอีกแล้วนะครับเป็นสสเขตท่านหนึ่งแต่ได้เป็นกรรมาธิการงบเฉยเลยนะครับซึ่งเป็นกรรมาธิการที่เอาไว้ติดตามว่าเอองบประมาณมันหายไปไหนมันงอกมาจากไหนอะไรเงี้ย ทีนี้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นกรรมาธิการแบบเฉยๆด้วยนะ เป็นกรรมาธิการที่หมออ๋องเนี่ยเคยพูดออกมาเลยครับว่าคุณเท้งเนี่ยสามารถเป็นประธานสภาได้เลยนะเป็นไงประธานกรรมาธิการเนี่ยมันมีหลายคนนะครับรังสิมันต์โรมวิโรจน์อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณเท้งเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่หมออ๋องออกตัวเลยว่าสามารถเป็นประธานสภาได้นะครับเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับความสามารถในการคุม การประชุมเนี่ยทีนี้ตัดภาพกลับมาที่อีเวนท์ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะจำได้ก็คือเหตุการณ์ไอ้เท้งเอาตายแน่นะครับแน่นอนว่าการเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยก็ต้องมาติดตามใช่ไหมว่าเอ้ยงบแม่งงอกไปไหนงบแม่งหายไปไหนมันตรงกันหรือเปล่านะครับและแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ายังไงอ่ะอาจจะตรวจสอบดีเกินไปอาจจะเข้มเกินไปหรือเปล่านะครับจนนักร้องเนี่ยเอาคุณเท้งเนี่ยไปขู่ตบทรัพย์คนอื่นนะครับประมาณว่าแบบเฮ้ยนาย เรารู้นะว่านายโกงอ่ะดังนั้นนายจ่ายให้เรามาซะดีๆไม่งั้นเนี่ยเราจะเอาเรื่องของนายเนี่ยไปให้กรรมาธิการติดตามงบ ซึ่งไอ้เท้งเนี่ยมันเป็นประธานกรรมาธิการไอ้เท้งเอาคุณตายแน่ไอ้เท้งล่อหนักแน่ดังนั้นคุณจ่ายเงินผมมาซะดีๆเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไอ้เท้งเอาตายแน่เรียกว่าการันตีความซื่อตรงความสุจริตของเขานะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการทุจริตเนี่ยไม่เอาไว้แน่นอนนะครับอันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์นะแบบเฮ้ยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่ถึงขั้นกับนักร้องนี่ต้องเอาคุณเท้งนี่ไปขู่ตบทรัพย์คนอื่นเลยเหรอวะเฮ้ยอันนี้ไม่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 ธรรมดาจริงนะมันก็เป็นการการันตีเลยใช่ไหมว่าเรื่องของความทุจริตเนี่ยเขาไม่ปล่อยปละละเลยแน่นอนนี่คือการการันตีอย่างหนึ่งนะครับตัดภาพกลับมาหลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ยโดนยุบนะครับแน่นอนก็ต้องหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ใช่ไหมซึ่งจากเหตุการณ์ที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนนอกเห็นเท่านั้นนะคนในเนี่ยจะต้องรู้เยอะกว่าผมแน่นอนแต่ว่าเอาเท่าที่คนนอกอย่างผมเห็นเนี่ยเราเห็นถึงฝีไม้ลายมือเราเห็นถึงความซื่อตรงเราเห็นถึงความสุจริตของคุณเท้งไปแล้วเนี่ยผมว่าไม่แปลกใจเลยที่เขาจะได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนแบบไร้คู่แข่งเลยนะเพราะตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นคุณสิริกัญญาหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนรู้จักเยอะสุดแต่ว่าแม้กระทั่งคุณคุณสิริกัญญาเองเนี่ยก็เป็นคนเสนอชื่อคุณเท้งขึ้นไปเองเลยว่าเอออยากให้คุณเท้งเนี่ยได้รับเลือกให้มาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยแบบไร้คู่แข่งนะฮะแล้วก็คะแนนเสียงเนี่ยก็คือถล่มทลายเลยก็คือประมาณสามร้อยต่อหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆว่ามันมีคนไม่เห็นด้วยแค่หนึ่งคนเท่านั้นแหละซึ่งคนนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคุณเท้งนั่นแหละเพราะว่าถ้ามาโหวตตัวเองเนี่ยมันก็จะตลกซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยมันควรที่จะต้องมีกลุ่มคนหรือกลุ่มก้อนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยบ้างหรือไม่ยอมรับบ้างแต่การที่เขาได้เสียงแบบเป็นเอกฉันท์น่ะก็คือแบบทุกคนเลือกเขาหมดเลยอ่ะ คือผมว่ามันชัดเจนแล้วแหละว่าคุณเท้งเนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเขาเทพจริงๆไม่งั้นสสเขตที่หาเสียงไม่เป็นน่ะมาไม่ได้จนถึงวันนี้หรอกนะครับดังนั้นผมเชื่อว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างแหละที่เรายังไม่เห็นในศักยภาพของคุณเท้งอ่ะแต่ผมว่าคนในเห็นแต่เราอะคนนอกแต่ผมว่าเท่าที่ผมเล่ามาเนี่ยผมว่าเราก็พอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณเท้งเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเพราะว่ามันก็มีสสเขตอีกหลายคนที่ทุกวันนี้ก็เป็นแค่สสเขตยังไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเพิ่มแต่คุณเท้งเนี่ย up level ตลอดนะครับไต่เต้าตลอดขึ้นขึ้นเลื่อนยศตลอดแล้วคุณลองนึกภาพดิสมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้างานแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องประมาณสิบคนเนี่ยแล้วถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องดึงใครสักคนจากสิบคนนั้นน่ะขึ้นมาเป็น manager ขึ้นมาเป็นหัวหน้างานน่ะคุณจะเลือกใคร เออหรือคุณจะใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกคนคนนั้นน่ะขึ้นมาเป็นหัวหน้าแน่นอนว่ามันก็ต้อง character และ performance ใช่ไหมภาษาชาวบ้านคือเก่งและดีซึ่งผมว่าคุณเท้งก็คือคนคนนั้นนี่แหละก็คือความสามารถผมว่าไม่เป็นสองรองใครถูกขนาดประธานสภายังเป็นได้เลยเรื่องของจุดยืนก็ไม่แพ้ใครใช่ไหมไม่งั้นก็คงจะไม่มีที่มาไอ้เท้งเอาตายแน่ดังนั้นเนี่ยจากหลักฐานหลายๆอย่างที่ผมไปหามาเนี่ยผมว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณเท้งเนี่ยถึงได้รับเลือกได้ให้เป็นหัวหน้าพรรคทีนี้ตัดภาพกลับมาที่เรื่องที่คุณเท้งเนี่ยโดนข้อครหามาว่าแบบคะแนนนิยมไม่มีเลยทำไมเอาคนนี้มาเนี่ยแต่ผมพูดด้วยความเคารพเลยนะคุณช่วยดูพิธาในในช่วงที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ยโดนยุบใหม่ๆหน่อยเท่าที่ผมหาได้นะก็คือช่วงเดือนมิถุนายนปีหกสี่เนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่แบบว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเพิ่งโดนยุบแบบสดๆร้อนๆนะครับคุณพิธาเนี่ยมีคะแนนความนิยมอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากวันนี้เนี่ยกลายเป็นคนที่รู้จักกันทั้งประเทศแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ตามการเมืองก็ยังรู้จักแต่ในช่วงแรกๆเนี่ย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็เนี่ยแล้วเขาก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆใช่ไหม สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า สิบจุดเจ็ดสี่ สิบสามจุดสี่สอง ใช่ไหมค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากการทำงานของเขาซึ่งคุณเท้งเนี่ย เปิดตัวเนี่ย ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับเปิดตัวมาด้วย ยี่สิบสาม ในขณะที่พิธาเนี่ยเปิดตัวมาด้วย ห้าจุดสี่ ซึ่งซึ่งผมก็อยากจะพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามันเกิดการยุบพรรคเนี่ยคะแนนความนิยมมันลดอยู่แล้วเพราะคนมันไม่รู้จักมันคือพรรคอะไรวะมันคือพรรคส้มใช่ไหมมันจะเกิด อะไรแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้ตามการเมืองกันทุกคนแล้วเวลาโพลมันไปถามเนี่ยเขาก็ต้องตอบคนที่เขารู้จักและเขาจะรู้จักใครล่ะเขาก็รู้จักคุณแพทองธารแล้วคนที่ไม่ชอบพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังไม่รู้จักคุณเท้งเนี่ยเขาก็จะตอบว่าหาคนเหมาะสมไม่ได้ดังนั้นเนี่ยไอ้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเกินครึ่งอ่ะมันก็เป็นของคนที่ยังไม่รู้จักคุณเท้งนั่นแหละแน่นอนแหละมันก็อาจจะมีคนไหลไปเพื่อไทยบ้างก็อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้เกลียดพรรคเพื่อไทยก็ไม่แปลกนะครับคนที่ชอบพิธาไม่ได้หมายความว่าเกลียดเพื่อไทยทุกคนถูกปะ ดังนั้นเนี่ยย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่พอมีการยุบพรรคแล้วเนี่ยคะแนนนิยมมันจะลดลงไม่งั้นเขาจะยุบทำไมล่ะมันเป็นเหตุผลของการยุบพรรคใช่ไหมล่ะถ้ายุบพรรคแล้วคะแนนมันขึ้นอ่ะเขาคงไม่ยุบหรอกถูกปะเออดังนั้นเนี่ยผมอยากให้เปรียบเทียบเลยว่าคุณเท้งเนี่ยเริ่มต้นมาดีกว่าคุณพิธาเยอะมากนะครับเริ่มต้นที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะจากพิธาเนี่ยเริ่มต้นมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะพูดเหมือนสสทุกคนในพรรคประชาชนแหละว่ายังไงต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับอย่างน้อยประมาณ หกเจ็ด เดือนน่ะให้เวลาเขาหน่อยเฉิดฉายแน่นอนนะครับนี่เพิ่งทำพรรคมาประมาณ สามสี่ เดือนเองนะครับแต่ผมการันตีให้คุณเลยนะว่าคุณเท้งมาแน่นะครับมาแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวอ่ะสุดท้ายนะครับความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับกับท่านหัวหน้าเท้งนะฮะรูปที่คุณเห็นเนี่ยก็เป็นรูปที่ผมไปถ่ายกับคุณเท้งเนาะในงาน Policy Fest นะฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยตลกมากเลยก็คือตอนนั้นผมไปขอคุณเท้งถ่ายรูปซึ่งตอนนั้นน่ะพรรคก้าวไกลยังไม่โดนยุบเขายังเป็นสสท่านหนึ่งอยู่นะครับซึ่ง สิ่งที่ผมเห็นในตัวเขาเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเอาจริงเขาเป็นคนน่ารักนะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าไงอะเข้าถึงง่ายคุยง่ายอ่ะไม่ได้ถือตัวนะครับแล้วก็พอได้มาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยผมว่า มันหนักอ่ะเออหลายๆอย่างแบบภาระความคาดหวังของใครหลายๆคนเนี่ยมันเป็นภาระที่ผมเชื่อว่ามันค่อนข้างที่จะหนักอึ้งนะฮะตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่าเออเฮ้ยการตอบคำถามการให้สัมภาษณ์อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยผมมาฟังบทสัมภาษณ์ของคุณเท้งเนี่ยเขาก็ตอบคำถามดีขึ้นคือผมว่าลักษณะอย่างหนึ่งของคุณเท้งอ่ะคือเขาเป็นคนที่เรียนรู้ได้เป็นคนที่ฝึกได้อ่ะเออไม่ใช่คนที่แบบว่าเออกูจะเก่งแค่เนี้ยแล้วกูก็จะเก่งแค่นี้ไปตลอดพอเวลาที่เขาโดนโยนงานโดนโยนคำถามโดนโยนปัญหามาให้เนี่ย มันเหมือนแบบตัวละครในเกมเลยอ่ะที่จะแบบว่าเออ up level อ่ะเลเวลขึ้นอ่ะเลยมีการ up skill มีการ up status อยู่ตลอดนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคนดูก็คือว่าอย่าโดนโพลหลอกนะครับหลายๆครั้งเนี่ยคนก็จะรู้สึกใจเสียรู้สึกใจแป้วไปกับผลโพลแต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าโพลเนี่ยหนึ่งคือคือโพลเนี่ยมันหลอกตาได้สองก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยไอ้พวกพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะหาเสียงโดยใช้โพลนะครับพยายามที่จะแบบว่าปั่นว่าแบบแพทองธารคะแนนขึ้นฝ่ายค้านคะแนนลงทั้งทั้งที่มันเป็นการเปรียบเทียบแบบคนละหมัดอ่ะเข้าใจผมไหมดังนั้นผมมองว่าเรื่องโพลเนี่ยอย่ามาเป็นประเด็นมากนะครับแต่ผมอยากให้เราพึงระลึกไว้ดีกว่าว่าเวลาเข้าคูหา เวลาเลือกตั้งเนี่ยคืออย่าไปเลือกไอ้พรรคที่มันตบัดสัตว์อย่าไปเลือกพรรคที่มันพูดอย่างแล้วพอได้ตำแหน่งเข้าไปแล้วมันก็ทำอีกอย่างแล้วก็ฝากถึงคนที่ยังแบบว่าเอ้ยคุณเท้งจะไหวไหมเนี่ยผมอยากให้ย้อนดูคลิปนี้ให้ดีนะครับว่าการเดินทางของเขาเนี่ยแม่งไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับมาด้วยความสามารถล้วนๆนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเวลาแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลามาถึงเนี่ยผมว่าคุณเท้งเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนซึ่งก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามานะครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย